안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวน่ารักน่ารักนะครับที่แฟนๆเนี่ยเขาปลื้มใจกันกับความสัมพันธ์โมเมนต์พี่น้องร่วมค่ายถึงแม้ว่าจะอยากเป็นวงเพื่อนก็ตามไม่ได้อยากเป็นวงพี่วงน้องก็ตามนะครับนั่นก็คือ Treasure แล้วก็ BABYMONSTER นั่นเองนะครับเด็กปีศาจเด็กอสูรน้อยกับเด็กสมบัติเนี่ยเขา support กันดีมากๆเลย โดยเฉพาะวงน้องอย่าง BABYMONSTER ที่เต้น Challenge ให้กับเพลงรุ่นพี่ Treasure เนี่ยบ่อยมากๆ ล่าสุดนี้ก็ส่งตัวแทนมักเน่ไลน์มาแล้ว สอง คนนะครับชิกิต้าโรรากับการเต้น Bomb Challenge แถมแฟนๆของเบมอนแล้วก็แฟนๆของสมบัติ Treasure เนี่ยก็ยังได้บอกด้วยว่าน้องๆมักเน่ไลน์สองคนเนี่ยได้เสื้อมาจากรุ่นพี่ Treasure ให้มาใส่เต้น Challenge ด้วยนะครับ เป็นเสื้อของ Treasure เองด้วยเข้ามาคอมเมนต์ในช่องของเรามาบอกกันแบบนี้ด้วยนับเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักมากๆเลย และก่อนหน้านี้เนี่ย BABYMONSTER ก็เต้น Challenge เพลงของรุ่นพี่ Treasure กันหลายเพลงแล้ว รวมๆเนี่ยดูเหมือนจะเป็น สี่ Challenge แล้วนะครับ ที่เบมอนนั้นหยิบเอาเพลงของ Treasure Challenge ของ Treasure เนี่ยมาเต้นลงใน TikTok ของทางวงเอง ซึ่งก็เป็นพื้นที่ของ BABYMONSTER ที่มีคนติดตามเนี่ยหลายล้านนะครับ แล้วก็มี Engage ที่ปังมากๆด้วย เป็นการช่วยรุ่นพี่โปรโมทไปในตัว แล้วก็ได้โชว์ทักษะความสามารถทางด้านการเต้น เป็นการเต้นแบบว่าผสมการละครเข้าไปอีกก็มีนะครับเบมอนเขาเนี่ย create ครีใจ พร้อม present เพลงปังๆให้กับแฟนๆทุกคน แล้วก็เป็นเพลงของรุ่นพี่ Treasure ด้วย ซึ่ง Challenge ที่ทาง BABYMONSTER เนี่ยเขาหยิบมานะครับ ก็มีทั้ง Move Challenge นะครับ แล้วก็ Bona Bona Challenge ก็มาแล้ว I Want Your Love Challenge นะครับ แล้วก็ล่าสุดนี้เลยกับ Bomb Challenge ที่ชิกิตาโรราเนี่ยมาเต้นด้วยกันพร้อมเสื้อ Treasure หลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าหาก BABYMONSTER Debut ในเดือนพฤศจิกายนที่คาดว่าจะเป็นปีนี้นะครับ ปุ๊บเนี่ยเชื่อเลยว่าเด็กเบมอนเนี่ยต้องเรียกร้องให้ Treasure เนี่ยมาเต้น Challenge เพลงของ BABYMONSTER เพลงเดบิวต์เนี่ยกันทุกคนในวงแน่นอนเพลอๆเนี่ยเรียงกันมาเลยนะครับ เต้นทีละคนเป็น Challenge ของเบมอนทุกคนต้องได้เต้นคนละหนึ่งคลิปหนึ่งคลิปลง Account ของวงรุ่นพี่แน่นอน แล้วก็มาแจมกันในวง BABYMONSTER อีกบอกเลยว่าโดนทุกคนนะครับเบมอนเขาเนี่ยติ๊กไว้แล้วว่าใครต้องเต้นอะไรอะไรยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราเจอ BABYMONSTER X Treasure Challenge การละครกันได้เลยนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของทั้ง Treasure แล้วก็ BABYMONSTER เป็นยังไงกันบ้าง เวลาที่ได้เห็นในเด็กเบมอนเนี่ยเต้นเพลงรุ่นพี่ Treasure มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ คลิปนี้เราไว้อัปเดตเพียงเท่านี้ กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง